สวัสดีค่ะพบกันเช่นเคยกับดิฉันดรอริสรากำธรเจริญในทอทวันนี้ค่ะเราจะพาท่านผู้ชมลัดฟ้าไปเหนือสุดแดนสยามกันที่จังหวัดเชียงรายวันนี้ประตูสู่สามเหลี่ยมทองคำได้เปิดต้อนรับทุกท่านแล้วไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายศูนย์กลางภูมิภาคสำหรับธุรกิจที่เกี่ยวกับการบินปัจจุบันเป็นสถานที่สำคัญอีกหนึ่งแห่งที่ให้บริการทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เดินทางมาท่องเที่ยวและประกอบธุรกิจเพราะจังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่มีพรมแดนติดกับสหภาพเมียนมาและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวรวมไปถึงภูมิภาคจีนตอนใต้จึงถือเป็นศูนย์กลางธุรกิจที่สำคัญของประเทศ
เราก็เป็นสนามบินที่เป็นไปตามมาตรฐาน นะฮะของ ของของบริษัทท่าอากาศยานไทยและเป็นมาตรฐานตาม ไอ ซี เอ โอ นะ รวมถึงเป็นไปตามมาตรฐานที่กรมการบินพลเรือนกำหนดเอาไว้ ส่วนหนึ่งที่ที่เราดูแลก็คือทำยังไงให้ผู้โดยสารที่ทั้งขาเข้าขาออก ได้รับความสะดวกสบายจากสิ่งอำนวยความสะดวกที่เราจัดไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลุมจอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสะพานเทียบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายพานรับกระเป๋ารวมถึงเคาน์เตอร์เช็คอิน ตลอดจนถึงร้านค้าต่างๆ ที่จะอำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสาร นี่คือสิ่งหนึ่งที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายได้เตรียมมาตรฐานเหล่านี้กับผู้มาใช้บริการ ตลอดจนถึงผู้ที่มาติดต่องานและรวมถึงผู้ประกอบการครับ
วันนี้หมดเวลาของทอทวันนี้แล้วค่ะกลับมาติดตามชมรายการได้ใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ